Hey, there's a way without you and I.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มารีวิวบ้านในอีเกียค่ะ โอเคเครื่องจะกระตุกกระตุกหน่อยนะ เคลื่อนบ้านกันเลยค่ะ วันนี้เป็นบ้านเล็กๆนะอย่างแรก นี่ก็เป็นแบบเป็นบ้านเล็กๆนะทุกคนไม่มีอะไรยาก ไม่มีอะไรแบบ ข้างนอกก็จะแบบมืดแบบมืดๆหน่อยนะ โอเค เข้ามาในบ้านก็จะมีที่เช็ดเท้านะคะ ก็จะดีอยู่หรอก ที่เช็ดเท้าวงกลมนี่หายากมากนะเราอะ กว่าจะหาได้ แล้วก็มีกระจกหลังคา มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ไม่ต้องแบบโฟกัสที่หลังคานะ แล้วก็มีอันนี้นะคะ แล้วก็หลังคาก็จะแบบ แล้วก็มีตุ๊กตา นี่สามารถนอนได้ด้วย เดี๋ยวให้ดู ไหนนอนได้ด้วย สามารถนอนข้างบนได้นะคะ แล้วก็มีที่นั่งค่ะ เป็นเบาะนุ่มนะคะ เป็นเบาะนั่ง แล้วก็มีโต๊ะ แล้วก็มีโต๊ะสำหรับเล่นนะคะ โต๊ะอันนี้นะคะ เป็นโต๊ะของกินก็ได้ ใช่ เป็นโต๊ะของกิน โต๊ะของเล่น โต๊ะไว้เล่นอะไรแบบเนี้ย อันนี้เราเอามาจากโซน ของเล่นนะคะ ก็จะบ้านก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่เยอะมาก เดี๋ยวเรามากินอะไรกันดี นี่คิดไม่ออกว่าจะกินอะไรดีอ่ะ นั่นสิ เดี๋ยวเรามาเล่นอันนี้กันดีกว่าค่ะ อะไรเขาเรียกว่ารูบิดปะ ค่อยเล่นก็ได้ ขี้เกียจ นี่นะคะ ก็จะ มีเตียงอย่างนี้ คือทุกคนเห็นข้างนอกเมื่อกี้ปะ เมื่อกี้เราถ่ายไม่ทันอะ ตรงไหนวะขี้เกียจถ่ายแล้วช่างมัน ออกไม่ได้นะทุกคนเนี่ยคือแบบ ปิดสวยแล้วนะ โอเค เห็นไหมสวยมากเลย สวยอยู่ โอเคนะเว้ยเตียงขยับได้ โอ้ my god เตียงขยับได้ ทุกคนเตียงขยับได้ด้วยเหมือนกันมันเดิน โอเคค่ะ นี่ ก็วางแบบให้มันเป็นสีเขียว แล้วก็ตุ๊กตาบูดูมา มันชื่อว่าตุ๊กตาบูดูปะ ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็วางไปบนเตียงเลยค่ะ แล้วก็ อันนี้นะคะเป็นคืนที่ 43 นะคะ
อันนี้
เป็นคืนที่ 43เนี่ย เดี๋ยวเราบันไดไปตอบรับ เดี๋ยวเราจะปิดตรงนี้นะ ปิดตรงนี้ มันไม่สวยเท่าไหร่ โอเค ก็ต้องปรับมุมให้ตรงนะคะ แล้วก็ปรับ เทิบไม่ได้ นี่ไง ได้แล้ว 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 โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ เราก็จะแปะลงไป หามุมแปะสวยๆ โอเค ได้แล้ว สวยอยู่ ใช่ สวยอยู่นะคะ นี่นะคะ ภาพเบลอนิดนึง โอเค ปิดไฟนะคะ แล้วก็จะมานอนกันดีกว่า เดี๋ยวเรามานอนกันดีกว่านะคะ เราปิดไฟ อันนี้คือเสียงใจแหบๆหน่อยนะทุกคน ว่าแบบ อันนี้ กี่ทุ่มแล้วกันไม่รู้ ช่างมัน ก็ไปเดินไปปิดทีวีตัวนี้ โอเคค่ะ ปิด โอเค ชิป ทำไมมันสว่างจังเลยอ่ะ มันสว่างอ่ะ ออกไปดูข้างนอกสิ ข้างนอกก็มันก็ไม่มีไฟนะทุกคน ทำไมมันสว่างอ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดแล้วก็นั่งดูตรงนี้กันค่ะ เรามาเปิดแล้วก็เรามานั่งตรงนี้ โอเค แล้วก็ปิดทีวีนะคะ พอปิดทีวีเสร็จแล้วก็ดู ตรงนี้นะคะ เป็นเปิดไฟแต่เรา นี่แล้วเรามากินกันนะกินไม่ต้องกินหรอก เรามาเล่น เราไปเปิดไฟให้ทั่วบ้าน เอาเปล่า คิดว่าจะไม่ดี หรือดี ไม่ดี หรือดี ไม่ดี โอเค เดี๋ยวเรามากินน้ำกันดีกว่า กินมะนาวก็ได้ โอเค เดี๋ยวเรากินมะนาวนะคะ กินมะนาว โอเค อุ้ยอาหารเยอะมากเลยอะ <laughs> กินมะนาวละ กินแล้วนะคะ เรากินมะนาวแล้วค่ะ แอปเปิ้ลอีกหนึ่งลูก มานี่แล้วก็เลือดเต็มแล้วนะคะ Energy กับ Health เต็มละ คือ Energy เนี่ยก็มันเป็นเลือดนะคะ คือพลังของเรา มันก็จะค่อยลดไปทีละหนึ่ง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  ส่วน Health นะคะ ก็จะเป็น ตัวเพิ่มเลือดนะคะ เอาไม่ให้เลย เป็นตัวที่แบบ อีกอันหนึ่ง ถ้าเกิดว่า Energy หมดใช่ไหม ก็จะมีตัว Health อีกอันหนึ่ง เออ ใช่ นั่นแหละ โอเค ตอนนี้เราก็ปิดแล้ว แล้วก็นอนแล้ว เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันตอนเช้า กว่าจะเช้าเนี่ยมันแบบ นานอยู่นะ มันนานมากเลยนะ จะเช้ากว่าเช้าเนี่ยมันนานมากนะทุกคน อุ้ย แล้วก็เปิดไฟทั่วบ้านไปเลยสิคะ อ่ะ เปิด โอ้ ใครมาขยันส่งมาจริงๆ ช่างมัน นี่นะคะ เราก็มาเล่นรูบิกนะคะ มันไม่ได้หรอก มันได้แค่ปรับระยะทางอะไรแบบนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราต้องเอาไปคืนเลย เราไปคืนดีกว่า โอเค เราก็ไปคืนหลอด เอาไปวางโลด โอเค ชึบ เกินมาหน่อยนึงไม่เป็นไรหรอก มันไม่ตกหรอก Yes เดี๋ยวเรารอตอนเช้าเห็นไหมทุกคน เรากระโดดได้ค่ะ แล้วก็กระโดดไปเลยค่ะ โอเค เราต้องไปแล้วนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย